พี่พิงวาพาซา สวัสดีค่ะ พบกับช่องพิงพิงวาพาซา
เย่
เย่
วันนี้นะคะอยู่ที่ผึ้งหลวงแคมป์กาวนะคะ
แคมป์เก่า
จังหวัดอะไร
จังหวัดปราจีนบุรี
เก่งมาก
นี่
วันนี้นะคะเราก็จะพามารีวิว
ที่เที่ยวเอ้ยไม่ใช่
รีสอร์ท
ของเล่นและกิจกรรม
This is the resort ไหน
อ่ะ
บ้านเยอะมากทุกคนลองแพนกล้องไปนะคะ ก็จะมีบ้านทางบ้านที่เราอยู่แล้วก็บ้าน
แล้วก็มีถังขยะด้วยนะคะ
ถังขยะมันต้องมีทุกที่สิเราคอนเทนต์
มาวันธรรมดาก็เลยไม่ค่อยมีคนนี่
ใช่ คนน้อยมาก
แต่ว่าบ้านเราน่าจะยึดไปสี่หลังแล้วมั้ง
อันนี้เราจองไปทั้งหมด
หนึ่งสอง
สี่ห้อง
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 สอง
อันนี้
สอง
หลัง
เราจองไปทั้งหมดสี่ห้องนะคะ
หลัง
หลังหนึ่งก็จะมีสองห้อง
สองหลัง
ก็จะกินประมาณ
เป็นบ้านผึ้งไม้
สอง สอง
สองครอบครัว
หลัง
อ่ะเข้าไปดูหลังนี้แหละ
แบบนี้แหละ
หลังนี้แหละผึ้งไม้ เปิดไปแล้ว เปิดไว้แล้ว ที่พักถูกมาก
มันเปิดอยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่กุญแจห้องเธอ
สองห้อง 1,990ห้องละพันนั่นแหละ
อันนี้เป็นห้องมาม่ากับเอวานะคะ แต่ว่าทุกห้องจะเหมือนกันหมด
อืม
นี่นะคะทุกคน
ห้องราคาย่อมเยา
เข้ามาก็จะเจอเตียงเลยนะคะ แล้วก็มีตืดตืดตืด
มีกระจก เหมือนกระจกห้องน้ำ
มิลเลอร์ แอะ
ห้องแอร์นะ ห้องแอร์ แอร์เย็นสบายดี
มีตู้เย็น
อันนี้เขาไม่ได้เอามาให้
มีทีวีมีตู้เย็น มีน้ำสองขวด
ใช่
ห้องน้ำที่ต้องลงบันไดนิดนึงเขาเขียนเลยว่า ระวัง
บันไดเพราะว่า
บันดุย เปิดไฟด้วย
แต่เขามีทีวีให้ด้วยนะคะ
มีโจแบรน ห้องน้ำก็โออยู่ สะอาดอยู่เนาะ
ใช่ก็มีแชมพูครีมอาบน้ำมีให้หมดเลย
สะอาดอยู่ อืม โอเค ห้องนี้จริงๆเป็นห้องปาร์ตี้ได้ เดี๋ยวเอาฟูกมาลง
ห้องปาร์ตี้
ใช่ ห้องรวมกลุ่มเวลาเราทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวออกไปทำกิจกรรมกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ
ไม่พร้อม
ท่านผู้นำ
ไม่พร้อม
ผู้นำแห่งชนเผ่า
ไม่พร้อม ทำไมต้องเป็นหนูตลอดเลย
เพราะว่าหนูมีความแข็งแกร่ง
หนูรอให้เฮียมา พอเฮียมาเฮียก็ให้หนูก่อนอยู่ดีเพราะนั้นค่าเท่า
ไปเลยค่ะ เดินขึ้นไปอย่างระมัดระวังนะคะ มันชันนะคะ
อ้าว ขึ้นก่อน ขึ้นไปเลย ขึ้นไปสิ บันได
ไปเลยค่ะ
ไปก่อน
ไปสิ
เดี๋ยวตาม แป๊บนึงสิ มองไม่เห็นอะไรเลย
ไป
เจ๊ เจ๊ไปก่อน เอวาไม่มีความกล้าทางนี้
รักเจเจมาก
ใช่รักมาก รักจนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
รักจนสุดหัวใจ ฐานที่หนึ่ง เกี่ยวปึ้ง
จับเชือกเดินครับ
เกาะเชือกเดินครับ
เชือก
bye bye
ทางมาเหยียบเหล็ก ย่อตัวไปเหยียบเชือก
ปึ๊บ
ยืนขึ้น
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ปล่อยมือไป
จับสูง
จับสูงไว้
จับสูงมันจะไม่ค่อยแกว่ง
มันจะ แล้วก็ปล่อยข้างมือไปครับข้างหนึ่ง
หนูมอง
ปล่อยไปเลย
ยืนไปเลย
ก้าวไปข้างหน้า มาครับ ลงไปครับ ก้าวข้างหน้า
โอ้เก่งเก่งเว้ย เก่งเว้ยสองจิ๋ว โอ้เก่งว่ะ
ยืนขึ้น ขาตึง
ขอเล่าประสบการณ์หน่อยนะคะ เด็กๆเดินน่ะมันดูง่าย แม่กับพี่สาวแม่ลองไปเดินดูโอ้โหเมื่อยมากเลยนะโดยเฉพาะเนี่ยไอ้เชือกตาข่ายผูกๆนี่นะแขนกับขาเนี่ยมันไม่ทำงานไปพร้อมๆกันน่ะเดินด้านข้างเนี่ยทรมานมากเลยนะ อันนี้แค่เหมือน zipline โรยตัวมาอันเนี้ยไม่ยากยากตอนขึ้นนิดนึงเดี๋ยวดูผิงมานะตอนขึ้นน่ะถ้าเราเป็นผู้ใหญ่อะเราต้องยกขาสูงหน่อยเด็กมันตัวเล็กไงอันนี้พอยกขาสูงเนี่ยเดี๋ยวดูน้องมานะคะ มันต้องยกสูงมากถึงจะเอาตัวขึ้นมาที่แท่นได้นะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผิงปลดนะคะเอาสายคืนไปพี่เขาดึงคืนไปก็เดี๋ยวให้เอวาตามมา โอ้ยอันเนี้ยชิวๆเด็กๆชิวทุกฐานน่ะต้องมาดูสละล่างแม่กับป้านะ เนี่ยเราชอบโมเมนต์นี้จังเลยเจเจน่ารักแม่ดูแลน้องด้วยน่ารักที่สุดเลยเจ
เออ
ไปต่อแล้วครับอุ้ยอันนี้ง่ายเหรอเจ๊
ง่าย
ไม่เป็นไรไม่ต้องละได้ละ ถ่ายรูปพอละนุชเอารูปอย่างเดียวละ
ถึงเปล่าเอวาสุดๆอะสุดๆอะ เอวาอย่าไปใกล้เจ้ดิเจ้มันหนักมันก็จะถ่างกว่าให้เจ้ไปก่อนไกลๆ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูหม่าม้านุชนะกับอีพิมนะถึงพื้นเลย
อีอย่าทำให้ขำดิ เอวาอย่า
เดี๋ยวสิ ไหนลีจินเดินได้ไหม
สุดจักรแล้เลยค่ะสุดจักรแล้เลยเอวาเนี่ย
แล้ว
ฮะ
เร็วๆน้องไล่แล้วเอ
เออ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 
ถึงแล้วคนนั้นถึงแล้ว โอ้ย
อย่าจับลูกเดี๋ยวบาด
ออกมาเมื่อยจักรแล้แทนเอวา ขาจะไม่ถึงก็
ไหวไหมไหวไหม
ใช้เขย่งเอา
ไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องไหว <laughs> ยังไงอะ
เขย่งเขย่งสุดฤทธิ์
อย่าร้องไห้นะ
ปลายทางก็
โอ้ยไม่ร้องไม่ร้องคนนี้เก่งอยู่แล้ว
เก่งมากถูกแล้วเก่งมาก
เอ้ยจินไปได้ไหม
ไปไปไป
นี่จินนั่งนั่งเดี๋ยวผมจับนั่ง เฮ้ย โอ้ยนั่งโอ้
อ้าวทางนั้นไปไหนต่อ
ย ไม่
ไป
ไปเหมือน
จับ
ไหม
เดิม
ไปไหมริวจินโตขึ้นเล่นไหม
ยูจินยืนรอตรงนี้ลูก
เล่นไหมคะ
ไปก่อนเลยผิง
เล่นไหมริว
เฮ้ยอันนั้นมันจะ
เจจิน
มาเย็น
ห่างกว่าอันนี้เปล่า
ไม่เล่นเออชัดเจนไม่เล่น ไปแล้วอ่ะเจ้ไปแล้วอ่ะ
เจจินไปแล้วเจจินไปแล้ว
อ๋อไปคนละเส้นเหรอหรือว่าไง
อ้าวนึกว่าโหนไปเลยนั่นน่ะ
จากนี้ไปนู่น
เอ้ยขาอย่าสั่นขาอย่าสั่น เอาปล่อยไปปล่อย
เก่งว่ะ
เออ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 
ผิงยังขนาดนี้เราไม่รอดแน่ๆไม่รอดชัวร์เลย
เจ๋ง
ขำไว้ก่อนเลย
รอดดิโอ้
ไม่น่ารอดล่ะดูท่าลูกยังขนาดนี้แล้วแม่จะขนาดไหน
เออ
สนุกเหรอลูกตลกเหรอครับตลกไหม เจ๊เก่งไหม
เก่งไหม เก่งมากเลย
29ครับผิงผิง29ลูก
เกิน
โอ้ เจอกล้องไปไม่ยอมพูดแล้วริว
บอก 29 เขาบอก 28
อ้าวเก่งไหมนู่นนู่นดูเจเจดูเจเจ โอ้เป็นไง
เอ๊ะ <laughs>
ตรงนี้ขาจะยืนบนสลิงนะคะ แล้วแขนก็จะมีท่อนไม้ให้จับ ซึ่งมันเป็นเชือกแบบสลิงโยกโยกอ่ะ ข้างบนมันจะไม่แน่นหนา มันจะโยกไปโยกมานะคะ เป็นเหตุผลหนึ่งที่หม่ามนุษย์เขากลัวนะคะ กลัวจะร่วง
Yes! ไปแล้ว โบกมือหย่อยๆส่งต่อยเลียนลามอ้าวนิ่ง ถึงแล้ว
ไม่ทันเลยอ่ะ
เจเจสู้สู้ อ้าว เจ๊ยิ้มหวานนะไม่หลับตานะคราวที่แล้วหลับตานะ บ๊ายบาย โหชิลมากเลยอ่ะ
ฐานสุดท้ายคือการเดินไต่เชือกเป็นเหมือนสะพานกลับมานะคะ ตอนนี้เจ๊กำลังเดินกลับแล้ว เดี๋ยวเอวาก็จะเดินกลับตาม เราไปดูแม่ๆกันบ้างดีกว่า
แอบเอาความทุลักทุเลมาให้ดูแบบไกลๆนะคะ สามแม่ <laughs> ระหว่างที่แม่ริวเดินนั้น ลูกก็ร้องไปด้วยค่ะ กลัวแม่จะเป็นอันตรายนะคะ เห็นแม่ไปเกาะเชือกแบบนี้ สังเกตได้ว่าเชือกตึงกว่ารอบเด็กๆมากเลยนะคะ
อีพีระวังตอนลงนะ
เดี๋ยวจะเลื่อนปืด
มาขอแกล้งหมามาดูก่อน
อย่าทำมามนุษย์
พี่น้องกันก็สนุกตรงนี้แหละ
<laughs> มาเต้นตลก
ของน้องริว
เป็นไงบ้างคะคุณ
เดี๋ยวเจ๊ลงก่อนแล้วไอ้วาตาม
ฉันมือสั่นเลยเนี่ย เป็นครั้งแรกนะที่แม่เล่นด้วยนะ
ทุกคนคะ นี่คือสภาพคุณแม่นะคะ
ข้างไม่ได้
ที่อยากเล่นด้วยแล้วก็ ผมติดจมูก
แล้วก็นี่คือสภาพของกัน
จับดีๆให้ป๊าจับมือก่อน
ไม่ใช่ป้าแม่หนู นี่นะคะทุกคนก็คือสภาพหลังจากที่ทุกคนเล่นเสร็จดูผมหนูดิ ซิกบอกเลยค่ะว่าซิกตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2กว่าจะบ่าย 3แล้วทุกคนดูแดดสิคะ
แล้วเราก็
ทุกคนดูแดดโอ้โหมืดมากพอแดดมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เราอ่ะอยากเล่นน้ำนะคะรวมกับที่เราเมื่อกี้เราเปียกเหงื่อมาแล้วเนาะ
ใช่
ก็เอาเปียกให้มันสุดๆไปเลยนะคะแต่ว่าที่รีสอร์ทนะคะเขามีกฎในการเล่นน้ำอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกฎกันดีกว่าค่ะ
บิกินี่ใส่ได้ด้วยจ้ะ
<coughs> มันก็คือชุดว่ายน้ำมาบิกินี่ นี่นะคะชุดว่ายน้ำเต็มตัวกางเกงว่ายน้ำแล้วก็บิกินี่นะคะไม่อนุญาตให้ใส่
ใส่เสื้อยืด
กางเกงยีนเสื้อผ้าที่มีซิปกางเกงบ็อกเซอร์ชุดแฟชั่นนะคะชุดคอตตอนเสื้อยืด
แล้วถ้าชุดว่ายน้ำเต็มตัวมีซิปล่ะ
อันนั้นเป็นซิปสำหรับว่ายน้ำอันนั้นเขาไม่เป็นไร
แม่ถ่ายภาพสระแบบรวมๆมาให้ดูนะคะ แล้วก็เอาภาพจากทางรีสอร์ทเป็นภาพมุมสูงมาฝากนะคะ สไลเดอร์เนี่ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันจะลงช้านิดนึงนะ แต่เด็กก็ไหลลื่นเลยค่ะ มีสระเด็กสระผู้ใหญ่นะคะ เล่นได้ทุกวัยเลย อันนี้เป็นภาพจากทางรีสอร์ทนะคะ เด็กๆก็จะอยู่อันนี้ได้ค่ะ ไม่ลึกนะคะ มีน้ำตกเล็กๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ น้องริว2ขวบก็เล่นอันนี้ได้นะคะ เด็กๆชอบค่ะ ภารกิจต่อไป ATV
ACV
ATV บ้านเราเล่นครบทุกคนค่ะ ตัวเล็กเด็กแดงก็หอบไปด้วยนะคะ หนูหล่น ให้เจถ่ายรูปหนูไหวเหรอ ถ่ายไปข้างหลังด้วย ถ่ายไปข้างหลัง
ATV นะคะทุกคน
อะไรนะลูก
ATV แล้วก็มีผู้นำขบวนคือกูบอย
ใช่กูบอย
และเราคือคันที่สองนะคะ
ไปกันเร็ว
ข้างหน้าก็จะมีน้ำบ้างนะคะ นิดหน่อย แต่หวังว่าเราจะไม่เปียกนะมาม่า โอเคไม่เปียกค่ะรอดมาได้ ทุกคนหนูจะบอกเลยนะว่าคนซ้อนอะทรมานกว่าคนขี่คนซ้อนมันนั่งตะแกรงเว้ยทุกคน แล้วแบบอ้า เจ็บเจ็บเจ็บสุดมากโอ้โอ้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน
เนื่องจากรีสอร์ทก็เข้ามาลึกพอสมควรนะคะ เราก็เลยทานอาหารเย็นกันที่นี่ค่ะ วันธรรมดาไม่มีคนเลย มีเราอยู่โต๊ะเดียวนะคะ ก็จัดเต็มกันเลย ด้านข้างๆเป็นลานกว้างนะคะ เด็กๆสามารถออกไปวิ่งเล่นกันได้ อาหารที่นี่ก็ใช้ได้นะคะ ไม่แพงสามารถสั่งไปกินที่ห้องก็ได้ค่ะ และเจ้าถิ่นที่ตามไปทุกที่เพื่อขอกินแม่นมยาน ทำหน่อยแม่นมยาน ขอเราเดินก่อนไม่ได้
บอกว่ากะเพราเผ็ดๆนะคะของพี่เปิ้ลเอากะเพราเผ็ด
ผึ้งหลวงแคมป์กาว และ windmill at the back. Good morning.
Good morning ค่ะ
ไปไหนคะตื่นเช้า
วันนี้เราก็จะมา ตอนนั้นอ่ะ เราขับ ATV มาตรงนี้
ATV มาที่เดียวกันไปเดินได้ลูก แล้วทำไมคะ
เราจะไปหากวาง แล้วใน เป็นกวางดาวแล้วชวนฟรี แต่ว่าถ้าจะให้อาหาร 20 บาทนะคะ
มีไก่
มีไก่อยู่ในคอกด้วย
ไม่ในแล้วไก่มันออกมายืนข้างนอกแล้วเนี่ย
ใช่ ไก่มันออกมาแล้ว
เขาสวัสดีเธอเลยอะสวัสดีสวัสดีอ้าวไก่วิธีการที่ไก่เข้าไปในรั้วนะคะ
เฮ้ย
มันก็จะบินขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น แล้วมันก็จะโดดลงไปในกรงกวางเพื่อจะกินข้าวกวางนั่นเอง ใช่ไหมตรงนี้มีเดินต้อยต่อยอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวคงบินขึ้นไป ดูยืนได้สง่ามาก ดู
วาง
เขาคุ้นคุณลุง เนี่ยปิดประตูให้ด้วยนะ
มันก็หนีทุกคนเปล่า
เปล่าเดี๋ยวลุงเขาจะเข้า
เอายากเข้ามาไง
เอามาดิ
ไปพิงไปเปล่า
เข้าไปทำไม
ลุงเข้าเลยไหม
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วค่ะ
อ้าว
มามานุช อาหารเช้าที่นี่ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็มีทั้งอาหารไทยแล้วก็ American breakfast นะคะ ขนมปังไข่ดาวมีครบค่ะ แบบสบายๆนะคะ
โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทุกอย่างที่เราเล่นมาในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมว่า
ใช่
เพราะว่าค่าที่พักมันถูก
เริ่มจาก ใช่ค่าที่พักมันถูกเขาก็เลยคิดเพิ่มนะคะ เริ่มจาก zipline
zipline หัวละ200
ใช่ค่ะ zipline หัวละ200นะคะ แล้วก็ สระว่ายน้ำที่มีสไลเดอร์นะคะ
แล้วก็สระว่ายน้ำก็จะ กลัวกบก็ไม่ต้องไปนะ เพราะว่าหนูก็กรี๊ดลั่นค่ะ
มันธรรมชาติอ่ะ
มันธรรมชาติมากๆก็อาจจะมีแมลงมีกบมีเขียดบ้างซึ่งปกติพัดไม่ได้ตัวใหญ่นะ ก็จะ
ตัวเล็กแต่หนูกรี๊ดลั่นสวนน้ำเลย
อืม
ผู้ใหญ่นะคะ ก็หัวละ100นะคะ ส่วนเด็กอย่างเอวาอย่างเงี้ย60หนูก็คิดเป็นผู้ใหญ่แล้วส่วน
ริวจิน
ริวจินเด็กตัวเล็กๆไม่เสียตังค์นะคะใช่
แล้วก็มีอะไรอีกเราไปเล่นอะไรกันอีก
มี
ให้อาหารกวาง20 บาท
เออถุงละ 20
ถุงละ 20แล้วก็มี
แล้วไป ATV
ATV คันละ300นะคะ
เออคันละ300ก็ซ้อนได้อ่ะสองคน
ซ้อนได้ใช่ใช่เอวาก็ซ้อน
ได้
เออเจ้กับหมาม้ายังซ้อนกันได้
ม้า ใช่หนูก็ซ้อนม้าใช่
แล้วก็คนที่นั่งหลังอ่ะตอนท้ายๆอ่ะ
มันเด้งๆใช่ไหม
เจ็บตูดเจ็บตูดมันก็เจ็บขาด้วยแหละ
เออวน 2โลอยู่นะไกลอยู่
มันไม่มีเบาะไงทุกคนข้างหลังอ่ะมันจะเป็นตะแกรงมันไม่มีเบาะ
เป็นเหล็ก
ก็นิดนึงค่ะแต่ก็สนุกดีค่ะมันมาก
โอเค ก็ร้อนดีโอเคคืนนี้
ใช่แล้ว
ร้อนดี
เออทริปนี้ก็โอเคกิจกรรมเยอะดี
ใช่กิจกรรมที่นี่เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าก็
บางกิจกรรมเราก็ไม่ได้เล่นเลย
ใช่เช่นบีบีกัน
เออมันยังมีบีบีกันมียิงธนู
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีเวลาเล่นนะคะแต่ก็มีส่วนกลางอยู่นะมันจะเป็นสนามที่มันจะมีเน็ตใช่ไหมอันนั้นก็เล่นได้นะคะทั้งแบดวอลเลย์บาสอย่างเงี้ยเล่น
บาสอะไรก็ได้
มีบาสมีแป้นบาสด้วยเหรอ
มีเป็นบาสด้วยใช่
อ๋อก็กว้างดีเนาะ
มีซ็อกเกอร์ด้วย
กว้างมาก
เออ
ริวจินนี่วิ่งรอบเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด
ไส้เดือน กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ
Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย Thank you for watching.